กบหางหดใหม่นะครับไม่ยอมกินอาหารนะครับก็ สามารถนะครับนำกบนะครับขึ้นมาเลี้ยงในที่แคบๆ นะครับเพื่อฝึกให้เขากินอาหารได้นะครับโดยเฉพาะในท่อซีเมนต์หรือบ่อปูนขนาด ครับผมก็สวัสดีครับก็วันนี้นะครับถือโอกาสนะครับมาดู ลูกกบนะครับหรือลูกอ๊อดที่หางหด ใหม่ๆนะครับผมรุ่นนี้ก็ ยังไม่ได้จับขึ้นไปอนุบาลนะครับผมก็หลายๆท่านนะครับได้สอบถามเข้ามาว่าทำไมลูกกบที่หางหดใหม่นะครับผมในช่วง 2-3 วันแรกนะครับผมไม่ยอมกินอาหารอันนี้ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับผมเป็นเรื่องปกติของ กบนะครับที่เพิ่งหางหดใหม่นะครับก็อาจจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากระบบหายใจทางเหงือกเนาะนะครับอยู่ในน้ำนะครับมาเป็นหายใจทางปอดหรือผิวหนังนะครับผมเรื่องระบบย่อยอาหารนะครับเขาก็คงปรับไปด้วยนะครับผมแต่ บางครั้งนะครับเราเอามาเลี้ยงไว้แล้วนะครับ 4-5 วันแล้วก็ยังไม่กินอาหารก็มีนะครับผม กรณีนี้นะครับผมส่วนมากก็เกิด จาก ลูกกบนะครับที่หางหดนี้มีปริมาณที่น้อยแต่ว่าพื้นที่ที่เราเลี้ยงมันอาจจะกว้างนะครับอย่างเช่น บ่อนี้นะครับผมบ่อนี้ก็คือ ลูก กบที่หางหดนะครับ ใหม่ๆนะครับผมมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกินอาหารเนื่องจากว่าอันนี้ก็คือบ่อจะค่อนข้างกว้างนะครับผมค่อนข้างกว้างแล้วก็ส่วนมากนะครับพวก ลูกกบนะครับเขาก็จะเกาะตาม ผักบุ้งหรือผักตบหรือว่าพวกแพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรา ให้เขาเกาะนะครับถ้าเกิด ลูกกบปริมาณที่เยอะนะครับเวลาเราหว่านอาหารนะครับ มันก็จะกินอาหารนะครับมันก็จะ แข่งกันกินอาหารเนาะนะครับแต่เกิด มันน้อยนะครับเวลามันน้อยแบบนี้นะครับมันก็จะต่างคนต่างอยู่แล้วเวลาหว่านอาหารมันก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ก็เลยส่วนมากนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือเราช้อนเอาลูกกบพวกนี้นะครับผมแล้วก็มาช้อนเอาไปเลยนะครับเอาไปอนุบาล ในที่ที่แคบเช่นท่อซีเมนต์หรือกระชังนะครับหรือบ่อปูนนะครับที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผมก็เฉลี่ยแล้วนะครับก็พื้นที่ประมาณ1ตารางเมตรนะครับก็ประมาณ 200-300 ตัวนะครับหรือ 300-400 ตัวได้นะครับกรณีลูกกบหางหดใหม่ก็คือไปให้เขากินอาหารก่อนนะครับฝึกกินอาหารไปประมาณสัก1สัปดาห์นะครับประมาณ7 ถึง 10 วันนะครับจะทำให้นะครับลูกกบกินอาหารเก่งขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิด ลูกกบที่ขึ้นกระดานพร้อมกันเยอะๆนะครับอย่างหลายๆท่านอาจจะเห็นนะครับที่ลูกกบขึ้นกระดาน พร้อมกันเยอะมากนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ ลูกกบหางหดใหม่ไม่ค่อยกินอาหารนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมว่านะครับคือเวลาลูกกบมันขึ้นกระดานพร้อมกันเยอะนะครับเวลาเราหว่านอาหารมันก็จะ เห็นตัวหนึ่งกินแล้วตัวอื่นก็จะกินตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่อาจจะ เลี้ยงไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ลูกกบก็ทยอยหางหดเรื่อยๆนะครับแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจะสังเกตเห็นว่าเขาก็อาจจะไม่ค่อยกินอาหารหรืออาจจะกินเพื่อนนะครับ เพราะว่าลูกกบมันจะหางหดไม่พร้อมกันนะครับผมแล้วก็ พยายามที่จะช้อนนะครับอันนี้ปกติผมก็จะช้อนนะครับขึ้นไปนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยปล่อยไว้ในบ่อเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกกบอาจจะเยอะหรือน้อยนะครับถ้ามันน้อยก็คือประมาณ500ถึง 1,000 นะครับก็จะอนุบาลในท่อซีเมนต์นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะนะครับมันเยอะหลัก 4-5,000 หรือหลักหมื่นขึ้นก็จะไปอนุบาลใน บ่อปูนนะครับขนาด3 คูณ 2 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับเพราะ ถ้าเกิดว่ามันกว้างไปมันก็จะไม่ค่อยกินอาหารเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำที่มันแคบๆนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มี บ่อซีเมนต์นะครับขนาดเล็กหรือไม่มี ท่อปูนนะครับบ่อปูนหรือกระชังเล็กๆเราก็สามารถกั้นนะครับ ถ้าเรามีบ่อปูนขนาดใหญ่เช่นบ่อปูน2 คูณ 3 เมตรหรือบ่อปูน4 คูณ 5 เมตรหรือ5 คูณ 6 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับผมเราสามารถใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมเอาฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับผมมากั้นนะครับมากั้นให้ได้ประมาณ1 คูณ 1 เมตรหรือ1 คูณ 2 เมตรนะครับก็แล้วแต่นะครับให้เหมาะสมกับปริมาณลูกอ๊อดเรานะครับแค่กั้นไว้ไม่นานครับผมก็ประมาณ1สัปดาห์แค่นั้นนะครับผมมากั้นไว้หรือมีกระชังเราก็สามารถเอากระชังนะครับกระชังเล็กๆนะครับผม อาจจะเป็นเย็บกระชังขึ้นมาขนาด1 คูณ 2 เมตรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเอากระชังนะครับไปไว้ในบ่อปูนได้นะครับผมถ้าบ่อปูนเรากว้างเราก็สามารถเอากระชังนะครับแยกแล้วก็ จับกบพวกนี้นะครับผมขึ้นมาอนุบาลนะครับผมได้นะครับผมเพราะนั้น นะครับเวลาอนุบาลกบนะครับผมกบที่หางหดใหม่ๆนะครับผมก็พยายามอนุบาลในที่แคบๆแล้วก็พยายามให้อาหารในน้ำนะครับให้อาหารในน้ำนะครับ หลายๆท่านก็คืออาจจะจับกบขึ้นไปอนุบาลในบ่อปูนหรือท่อซีเมนต์หรือกระชังบกแต่ว่า ใส่น้ำนิดเดียวนะครับอาจจะมุมใดมุมหนึ่งแล้วกองอาหารให้มุมใดมุมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะทำให้ลูกกบไม่ค่อยกินอาหารเนาะนะครับเพราะนั้นนะครับ กบจะกินอาหารดีก็คือกินในน้ำนะครับอาจจะเป็น น้ำระดับเอวกบเนาะนะครับกรณีที่อนุบาลในท่อซีเมนต์หรือ กระชังบกนะครับแต่ถ้าเกิดเราอนุบาลในกระชังน้ำเราก็ทำแพยางหรือที่ให้เขาเกาะเยอะๆแล้วก็หว่านอาหารในน้ำนะครับเดี๋ยวเขาจะลงไปกินเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะครับใน ท่อซีเมนต์นะครับที่ผมอนุบาลไว้นะครับส่วนมากนะครับเขาก็จะเกาะตามนี้นะครับเนี่ยตาม แพหรือตามผักตบชวาพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูเนาะ นะครับเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราหว่านอาหารมันก็จะ ลงตามซอกตามมุมพวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะกินปกตินะครับกรณีทั้งหมดมันเยอะนะแต่เกิดมันน้อยนะครับบางโดยเฉพาะตัวที่มันไปอยู่ตามขอบนะครับเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ จะเห็นตามขอบเนาะ นะครับเนี่ยที่มันมาเกาะอยู่นะครับพวกนี้จะไม่ค่อย กินอาหารเท่าไหร่นะครับผมแต่พวกที่ มาเกาะอยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะกินอาหารอยู่นะครับผมเวลาเราหว่านอาหารให้แต่ส่วนมากตัวที่หางหดใหม่นะครับส่วนมากก็คือจะไปอยู่ตามขอบซะส่วนใหญ่นะครับตัวไหนที่หางหดนานแล้วนะครับกินอาหารได้แล้วเขาจะมาอยู่ เขาก็จะมาเกาะตามแพที่เรา ให้เขาขึ้นเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูที่ผมย้ายขึ้นในท่อซีเมนต์นะครับกรณีไม่เยอะนะครับประมาณ300-400 ถึง 500นะครับผมก็จะอนุบาลในท่อซีเมนต์นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูในท่อซีเมนต์ตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนที่ จับแยกขึ้นมาแล้วก็มาอนุบาลตรงนี้นะครับผมมันจะ ข้อดีก็คือเขาจะกินอาหารเก่งแล้วก็ดูแลง่ายนะครับผม ควบคุมเรื่องน้ำเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องการให้อาหารได้ง่ายกว่าที่จะไปอยู่ที่กว้างๆแบบนั้นนะครับผมเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกกบนะครับที่หางหดไม่เยอะนะครับผมประมาณ 400-500 นะครับ 400-500 ถึง 1,000 ตัวนี้เอาขึ้นมาอนุบาลในท่อซีเมนต์จะดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ ในการให้อาหารนะครับในการให้อาหารก็ควรเปลี่ยนน้ำทุกครั้งนะครับเปลี่ยนน้ำทุกครั้งก่อนให้อาหารนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการให้อาหารเราก็ควรที่จะนำอาหารลูกอ๊อดนะครับผสมกับอาหารกบเบอร์1นะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของ กบที่มันตัวเล็กนะครับที่เพิ่งหางหดใหม่ๆนะครับเขาอาจจะยังไม่กินอาหารเม็ดโตยังไม่ได้เขาอาจจะกินอาหารลูกอ๊อดนะครับและในส่วนของกบที่เขากินอาหารได้แล้วนะครับผมตัวโตแล้วเขาก็จะกินอาหารเบอร์1นะครับผมอันนี้คือ เทคนิคในการให้อาหารนะครับผมแล้วก็ ให้ไปอยู่ประมาณสัก 3-4 วันนะครับที่เราผสมให้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้อาหารเบอร์1อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำ ส่วนมากก็คือพยายามให้น้ำทั่วถึงนะครับก็คืออยู่ระดับเอวกบนะฮะนะครับกบนั่งได้นะครับกบนั่งได้นี้เขาจะกินอาหารดีแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีน้ำฝั่งโน้นแล้วเราไปหว่านอาหารให้ตรงโน้นนะครับผมอาจจะมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับที่ขึ้นไปกินอาหารในบกบนบกนะครับส่วนมากนะครับเขาจะกินอาหารในน้ำนะครับเพราะนั้นนะครับเวลาเราเปลี่ยน น้ำนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วมาให้อาหารนะครับกบจะกินอาหารดีนะครับผมก็ควรเปลี่ยนน้ำ ทุกครั้งก่อนให้อาหารนะครับสำหรับ ท่านไหนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องกบหางหดใหม่นะครับไม่ยอมกินอาหารนะครับก็ สามารถนะครับนำกบนะครับขึ้นมาเลี้ยงในที่แคบๆนะครับเพื่อฝึกให้เขากินอาหารได้นะครับโดยเฉพาะในท่อซีเมนต์หรือบ่อปูนขนาดเล็กหรือว่าในกระชังนะครับในกระชังขนาด1 คูณ 2 เมตรหรือเมตรคูณเมตรประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับอย่าอนุบาลในที่กว้างนะครับเพราะที่กว้างนะครับกว่าเขาจะ กินอาหารเป็นหรือกินอาหารเก่งนี้ มันก็จะอาจจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่าตัวที่อาจจะกินอาหารเก่งแล้วนะครับก็อาจจะคอยจ้องกินตัวอื่นนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวที่หางหดใหม่เขาจะไปเกาะตามขอบตะข่ายนะครับที่เรารอบ ซะส่วนใหญ่นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นบ่อปูนนะครับถ้าเราปล่อยหางหดบนบ่อปูนมันก็จะไปเกาะตามขอบบ่อปูนซะมากกว่านะครับมากกว่าที่จะมาขึ้นในแพที่เราเตรียมไว้เนาะนะครับตัวที่หางหดใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ส่วนมากตัวที่หางเพิ่งหดใหม่หรือหางยังไม่หด เป็นกบ 100% นะครับหางเขาจะจุ่มน้ำก็จะโดนลูกอ๊อดตัวอื่นนะครับดึงลงไปกินนะครับเพราะนั้นเราก็พยายามที่จะ หาแพหรือหาอะไรให้เขาเกาะเยอะๆนะครับผมแล้วก็ กรณีสมมติว่าเราเลี้ยงนะครับลูกอ๊อดที่ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ ตัวเขาค่อนข้างเสมอกันนะครับการลดระดับน้ำก็จะทำให้ ลูกอ๊อดนะครับหางหดนะครับเป็นกบนะครับค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับขึ้นกระดานค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะนั้นนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของกบเนาะนะครับว่าหางหดมากน้อยขนาดไหนแล้วก็พื้นที่เลี้ยงนะครับปริมาณนะครับแล้วก็พื้นที่นะครับมีความสำคัญมากนะครับในการที่จะฝึกให้กบที่หางหดใหม่นะครับกินอาหารเก่งนะครับผมอันนี้คือท่อที่เตรียมไว้นะครับก็เตรียมไว้อยู่หลายๆท่อเนาะนะครับผมอันนี้ก็นะฮะเฉลี่ยก็คือท่อหนึ่งรับได้ประมาณ500นะครับ500ถึง600นะครับในการเอาขึ้นมาอนุบาลนะครับผมอันนี้ก็หลังจากอนุบาลเสร็จก็มันก็คัดจำหน่ายง่ายเนาะนะครับกรณีถ้าสมมติว่าเราจะขายนะครับอันนี้ก็คัดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ เตรียมส่งเนาะนะครับประมาณ600ตัวนะครับผมก็ได้อยู่2บ่อนะครับแล้วก็เตรียมไว้แบบนี้นะครับขึ้นมาอนุบาลไว้แบบนี้แล้วก็ให้อาหารนะครับฝึกเขากินอาหารแล้วก็เวลาจับก็จับง่ายนะครับจับง่ายเนาะนะครับแล้วก็ คัดไซส์ง่ายนะครับคัดไซส์สะดวกนะครับเพราะเวลา กรณีสมมติว่าเราต้องการให้กบนะครับโตเร็วโตแบบสม่ำเสมอเราต้องคัดไซส์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คัดไซส์ตัวใหญ่ก็จะไปกัดตัวเล็กแล้วทำให้ตัวเล็กนะครับไม่ยอมกินอาหารนะครับตัวก็จะผอมนะครับแล้วก็ไปเกาะอยู่ตามขอบซะมากกว่านะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับผมมา ดูกบนะครับที่หางหดใหม่ๆนะครับผมใน บ่อดินนะครับผมแล้วก็ ไปช้อนตักขึ้นมาอนุบาลใน ท่อซีเมนต์นะครับกรณีมันน้อยเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดมันเยอะนะครับกรณีเยอะก็คือจะอนุบาลในบ่อปูนบ่อนี้นะครับผมขนาด3x2 เมตรนะครับถ้าหางหดนะครับหรือขึ้นกระดานเยอะนะครับก็จะ เอามาอนุบาลตรงนี้นะครับผมก็ฝึกให้เขากินอาหารอันนี้จะทำให้ เปอร์เซ็นต์ใน การรอดนะครับจะเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เอาขึ้นมาจากบ่อปูนหรือในบ่อดินได้ไหมก็ได้นะครับกรณีถ้าสมมติว่ามันขึ้นกระดานเยอะนะครับพร้อมกันเยอะๆนะครับแต่ขอแนะนำว่าในช่วงแรกๆนะครับที่กบขึ้นกระดานใหม่ๆเขาจะขึ้นยังไม่เยอะนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่ประมาณ 5-10% นะครับแล้วก็ควรที่จะไปช้อนไปตักหรือไปคัดแยกกลุ่มนี้ออกมาก่อนนะครับในชุดแรกนะครับผมแล้วชุดที่2เขาจะขึ้นกระดานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขึ้นพร้อมกันเยอะนะครับเราค่อยปล่อยไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แยกชุดแรกออกมานะครับชุดแรกเขาจะโตแล้วนะครับเขาก็อาจจะกินเพื่อนนะครับกรณีถ้าสมมติว่าใครที่จะต้องการที่จะให้มีเปอร์เซ็นต์ในการรอดค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเพราะนั้นการคัดไซส์การแยกนะครับขึ้นมาอนุบาลนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กบนะครับ รอดมีอัตราการรอดสูงแล้วก็กินอาหารเก่งนะครับผมแล้วก็อัตราการกินกันก็น้อยนะครับผมก่อนที่จะย้ายนะครับมาอนุบาลไม่นานนะครับผมก็อนุบาลแค่ อาจจะ1สัปดาห์แค่นั้นนะครับ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นี้เต็มที่แล้วนะครับผม2สัปดาห์แล้วเราค่อยย้ายลง ที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ อาจจะเป็นบ่อดินบ่อปูนกระชังบกหรือท่อซีเมนต์อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็สามารถค่อยเอาไปกระจายเลี้ยงในสถานที่ที่เราเตรียมไว้ก็จะทำให้นะครับอัตราการรอดของกบนะครับ มีอัตราการรอดที่สูงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมก็การแยกการคัดไซส์การนำขึ้นมาอนุบาลนะครับ กบที่หางหดใหม่ฝึกเขากินอาหารก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมที่วันนี้นะครับเอามาแลกเปลี่ยนให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมได้มาแชร์ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมใครที่สนใจในเรื่องของการเพาะกบการเลี้ยงกบนะครับ มี ประเด็นไหนที่ต้องการแลกเปลี่ยนหรือมาแชร์ประสบการณ์ก็มาแชร์ได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่อง YouTube นี่เองนะครับ ผมช่องวิศวกรชาวนาแห่งอาศรมคนภูไทหรือในเพจหรือ Facebook ก็ในชื่อของวิศวกรชาวนาแห่งอาศรมคนภูไทนะครับ ผมสามารถมาแลกเปลี่ยนหรืออาจจะมาแชร์รูปนะครับ หรือแชร์ กบหรือลูกอ๊อดนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านเลี้ยงไว้นะครับ ผมก็นำ ข้อมูลมาแชร์ได้นะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ